ปัจจุบันนี้ใครๆก็สามารถที่จะขายของได้นะคะโดยผ่านโลกออนไลน์นั่นเอง เกิดเว็บไซต์ที่มีทั้งเรื่องของการขายตรงก็คือเจ้าของขายให้กับลูกค้าโดยตรง หรือเกิดเว็บไซต์ลักษณะของการเป็นโบรกเกอร์หรือเว็บฝากขายนั่นเอง ในหลากหลายผลิตภัณฑ์สินค้ามากมายเลยนะคะ เว็บฝากขายแบบนี้มีความสำคัญอย่างไร เขามีการดำเนินธุรกิจแบบไหน ติดตามในช่วงนี้เลยค่ะ Inside Out ค่ะ
เมื่อคนซื้อก็อยากซื้อง่าย คนขายก็อยากขายคล่อง โลกนี้ดูเหมือนจะเป็นธุรกิจไปเสียทุกอย่าง การซื้อการขายดูเหมือนจะไม่ได้มีเพียงผู้เกี่ยวข้องแค่คนซื้อและคนขายแต่เพียงเท่านั้นซะแล้ว แต่จำเป็นต้องมีตัวกลางที่ทำหน้าที่เป็นผู้ฝากขาย เพื่อทำให้การตอบรับการซื้อการขายนั้นง่าย และรวดเร็วมากขึ้น เหตุนี้เองเราจึงพบว่าเกิดมีเว็บไซต์ฝากขายผุดขึ้นมาอย่างมากมาย และต่างก็มีการแข่งขันกันอย่างดุเดือดอยู่ทุกวัน
เว็บฝากขายแบ่งเป็นสองประเภทหลักๆสองอันนะครับหนึ่งประเภทแรกเราเรียกว่าเป็นเว็บฝากขายแบบเชิงกว้างนะครับแบบระดับกว้างแล้วเป็น horizontal marketplace ซึ่งเว็บเหล่านี้จะมีทุกอย่างมีทุกหมวดหมู่ อันที่สองเราเรียกเป็นเว็บฝากขายเฉพาะทางนะครับหรือเป็น vertical marketplace ซึ่งแบบที่สองเนี่ยจะเป็นลักษณะเฉพาะทางเช่นขายรถนะครับเว็บขายรถเฉพาะทางเลย เว็บขายบ้านไปเลยนะครับเว็บขายสัตว์เลี้ยงก็จะแต่เว็บก็จะมี ตลาดเฉพาะทางแต่ละคนออกไป ฉะนั้นมีสองแบบครับ
ข้อมูลบางส่วนจากบางกอกโบรกเกอร์ได้ให้เหตุผลเอาไว้ว่าทำไมต้องฝากขายกับโบรกเกอร์และเว็บฝากขายที่เรียกกันว่าโบรกเกอร์หรือนายหน้านั้นเขามีระบบทำงานกันอย่างไร ยกตัวอย่างเช่นในการขายบ้านที่ดินหรือคอนโดที่ใดที่หนึ่งได้นั้นต้องประกอบไปด้วยหลายปัจจัยและมันอาจจะมีปัญหามากมายยกเว้นเพียงบางกรณีที่อาจจะปัญหาง่ายและจบเร็วเช่นคนซื้อซื้อเงินสดและซื้อในนามบุคคลไม่ใช่ซื้อนามบริษัทคนขายไม่ติดแบงค์และพร้อมโอนเป็นต้นเหล่านี้ปัญหาอาจจะจบได้ง่ายขึ้นและมักจะเจอทุกรูปแบบถ้าเจ้าของขายเองไม่ได้ฝากนายหน้าขายอาจจะต้องเจออุปสรรคปัญหาต่างๆจำแนกได้ดังนี้อย่างเช่นกรณีปัญหาที่พบได้ในตัวของฝั่งคนขายเองเช่น หนึ่ง จะลงโฆษณาอย่างไรทุกวันนี้เน้นสื่อโฆษณาทางเว็บไซต์จะเป็นส่วนใหญ่แทบจะครึ่งๆกับป้ายที่ติดโฆษณาตามซอยเจ้าของก็ไม่รู้ว่าวิธีลงโฆษณาเว็บไซต์ทำยังไงเพื่อที่จะให้ติดหน้าแรกๆของ Google หรือต้องใช้ keyword อะไรหรือเว็บอะไรที่จะให้โพสต์ขายได้ฟรีส่วนใหญ่ลงโฆษณาแค่วันแรกวันถัดมาก็เด้งไปอยู่หน้าหลังๆคนซื้อก็จะมองไม่เห็นบางคนก็จะใช้วิธีการลงหลายๆสิบเว็บไซต์แต่ก็ไม่เคยตรวจสอบเลยว่าค้นหาใน Google แล้วมันจะไปอยู่ในหน้าที่เท่าไหร่อาจจะมีสักเว็บไซต์ที่ลงแล้วหลุดมายังหน้าแรกๆบ้างหรือไม่ ส่วนการโฆษณาติดป้ายตามซอยนั้นก็สำคัญไม่แพ้กับการลงโฆษณาเว็บไซต์ คือเจ้าของไม่รู้ว่าจะต้องติดป้ายตามจุดใด จุดไหนห้ามติด จุดไหนติดป้ายได้ การติดป้ายแผ่นโฆษณาตามสถานที่ต่างๆ เช่นเสาไฟฟ้า หรือสถานที่ที่เป็นของทางการอาจจะผิดกฎหมายได้ หรือโดนปรับเงิน ไม่ใช่แค่หลักร้อย แต่อย่างต่ำต้อง สี่พัน บาทขึ้นไป แล้วถ้าคุณลงมือติดป้ายเองสำหรับมือสมัครเล่น ไม่เกินสัปดาห์ ป้ายก็ถูกถอดทิ้งหมด ถ้าไม่ถูกเทศกิจปลด ก็อาจจะเป็นกลุ่มที่เอาป้ายไปทำอรรถประโยชน์ส่วนตัว เว็บฝากขายจะติดป้ายให้ตามจุดต่างๆที่มีคนเห็นแน่นอน เช่น ช่วงเย็นคนผ่านเยอะ รถสัญจรผ่าน จุดนี้ช่วงเช้าคนผ่านเยอะ เป็นต้น ไม่ได้ติดแค่รอบเดียว ถ้าโดนปลดเขาก็จะไปติดให้ใหม่ ทยอยติดจนหมดอายุสัญญาฝากขาย นี่ก็คือสิ่งดีๆที่เว็บฝากขายพยายามจะบอกต่อ สอง หลังจากขายโฆษณาแล้วอาจจะมีคนสนใจอยากจะดูบ้าน ถ้าเจอลูกค้าที่เขาไม่มีกำลังเงินพอที่จะซื้อบ้านคุณบ่อยๆเข้า ก็อาจจะทำให้เสียเวลา เว็บฝากขายอาจจะทำได้ดีกว่า ในแง่การกรองเครดิตลูกค้าในเบื้องต้น สาม และเว็บฝากขายก็มักจะบอกว่ามีความชำนาญมากกว่าในเรื่องการคำนวณราคา การวางมัดจำก่อนซื้อและขายซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เจ้าของอาจจะมีความรู้ไม่มาก เช่น ควรวางเงินมัดจำเท่าไหร่ เมื่อคนซื้อขอเวลากู้แบงก์ควรจะทำอย่างไร สี่ คนซื้อและคนขายไม่รู้เรื่องโอน ว่าจะโอนกรมที่ดินใด สาขาไหน ใช้เอกสารอะไร ต้องเตรียมเงินสดและแคชเชียร์เช็คไปเท่าไหร่ แคชเชียร์เช็คต้องทำเป็นประเภทใด สาเหตุมาจากเราไม่รู้ค่าโอน เมื่อถึงวันโอน เตรียมเอกสารไม่ครบ วันเดียวกระบวนการก็อาจจะไม่จบได้ เหล่านี้คือเหตุผลคร่าวๆที่ทำไมต้องมีนายหน้าหรือโบรกเกอร์สำหรับคนที่อยากขายให้ได้เร็วๆ และมีตัวช่วยในการแก้ปัญหา ซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องบ้านและที่ดินเท่านั้น มีสิ่งของมากมายตั้งแต่ขนาดเล็กจนถึงใหญ่ ราคาถูกปานกลางและราคาสูงลิ่ว ต่างต้องพึ่งพาเว็บฝากขายเหล่านี้ อยากทราบไหมคะว่าเว็บเหล่านี้เขายังชีพธุรกิจกันอย่างไร ระบบการทำงานที่มาของรายได้น่าสนใจแค่ไหน ลองฟังดูค่ะ
เว็บฝากขายวิธีการก็คือมันเป็นพื้นที่พบปะของผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ ซึ่งสมัยก่อนเราจะบอกว่าเฮ้ยผู้ซื้อผู้ขายต้องไปเจอที่ตลาดนัดแบบเห็นหน้ากัน face to face แต่เดี๋ยวนี้พอเรามีอินเทอร์เน็ตเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ย การพบปะกันก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบเห็นหน้ากันแล้วเราสามารถเจอกันทางอินเทอร์เน็ตได้ฉะนั้นเว็บฝากขายก็จะเป็นพื้นที่ให้คนสามารถเอาของเข้ามาฝากขาย แล้วก็สามารถเอาภาพเอาสินค้าเอาข้อมูลต่างมาลงไว้ในเว็บไซต์ได้นะครับและในขณะเดียวกันเว็บนี้ก็จะทำหน้าที่ในการดึงคนจากทั่วประเทศหรือทั่วโลกเข้ามาเพื่อให้เกิดการซื้อขาย เว็บให้บริการที่เป็นฝากขาย ส่วนใหญ่จะมีบริการรายได้จากการโฆษณา นะครับแต่ปัจจุบันเว็บที่มาลงโฆษณากันโครมๆปัจจุบันนี้ไม่ได้มีรายได้จากโฆษณาเลยไม่มีรายได้เลย รายได้เท่ากับศูนย์บาท คำถามคือเขาอยู่รอดได้ยังไงนะครับ บริษัทต่างๆเหล่านี้เป็นส่วนใหญ่จะเป็นนักลงทุนจากเมืองนอกจากต่างประเทศเข้ามานะครับ ฉะนั้น เงินที่เข้ามาบริหารจัดการหรือเข้ามาลงทุนจะเป็นเงินจากนักลงทุนจากต่างประเทศ โดยเป้าหมายคือไม่ได้เป้าหมายไม่ได้อยู่ที่รายได้เป้าหมายอยู่ที่ทำไงให้ธุรกิจขยายตัวเร็วที่สุด เป้าหมายคือทำไงให้ธุรกิจสามารถเข้ามาเป็นเบอร์หนึ่งและก็เข้ามามีข้อมูลลูกค้าให้มากสุดได้ แล้วก็ส่วนเรื่องการทำรายได้ตอนนี้เขายังไม่ได้มองใน short term ยังไม่ได้มองตอนนี้เขามองในอนาคตว่าเมื่อคนเข้ามาเยอะแล้วเมื่อมีคนมาเป็นล้านๆหรือมากมายเข้าในเว็บไซต์เขาแล้วเขาจะสามารถทำเงินกับกลุ่มคนเหล่านี้ได้ไม่ยากเลย ตัวเลขเติบโตขึ้นโดยเฉพาะการใช้งานผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับฉะนั้นคนก็จะเข้ามาใช้ เว็บเหล่านี้เนี่ยซื้อขายสินค้านะครับผ่านโทรศัพท์มือถือมากขึ้น โดยเฉพาะมันจะเติบโตพร้อมๆกับตัวเลขคนใช้งานอินเทอร์เน็ตครับตอนนี้แต่ในขณะเดียวกันต้องต้องระวังนะครับเพราะเว็บเหล่านี้จะมี ในความที่เป็นตลาดกว้างที่ให้ใครก็ได้ลงประกาศซื้อประกาศขาย ก็ต้องคอยตรวจสอบให้ดีนิดนึงครับว่าไอ้คนซื้อคนขายคนนั้นเนี่ยเป็นใครมีตัวตนจริงหรือเปล่า
อย่างไรก็ดี เมื่อได้ทำการรวบรวมจากข้อมูลที่หลากหลายก็ทำให้พบว่าการเป็นเว็บฝากขายหรือขายของผ่านเว็บตัวแทนนั้นมีข้อดีหลายประการคือ ความประหยัดซึ่งถือเป็นจุดเด่นที่สามารถจับต้องได้ชัดเจนมากที่สุดของการสร้างเว็บไซต์เพื่อขายสินค้า เพราะหากลองจับคู่เปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างการเปิดหน้าร้านขายสินค้ากับการใช้เว็บไซต์เพื่อขายสินค้าแล้วผู้ประกอบการก็จะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน ว่าการขายสินค้าผ่านโลกออนไลน์ จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายค่อนข้างมาก เพราะการทำเว็บไซต์แทบไม่ต้องลงทุนอะไรเลย เพียงแค่เสียค่าโดเมน และค่าทำเว็บไซต์เท่านั้น หรือหากเลือกใช้เว็บสำเร็จรูปก็จะยิ่งสะดวกมากขึ้น เว็บไซต์จึงเป็นทางเลือกที่ดีมากในการออกสตาร์ทเริ่มต้นทำธุรกิจ นอกจากนี้การเชื่อมต่อทางอินเทอร์เน็ตสามารถเชื่อมทุกคนจากทุกมุมโลกการมีเว็บไซต์เพื่อขายสินค้าจึงเป็นการเพิ่มช่องทางการติดต่อ การซื้อสินค้าให้มีมากขึ้น และยังเป็นการเพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้าด้วย เพราะลูกค้าไม่จำเป็นต้องมาเลือกซื้อสินค้าถึงบริษัทหรือหน้าร้านด้วยตัวเอง ซึ่งอาจจะเสียเวลาพอสมควร เพราะการจราจรที่ติดขัด อีกทั้งเรายังสามารถซื้อขายผ่านเว็บไซต์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขจัดปัญหาข้อจำกัดทางด้านเวลาได้อีกด้วย
บางทีหลายๆลูกค้าออนไลน์มักมองว่าเออตัวเองได้เปรียบเพราะว่าเราได้เงินก่อนเพราะขายออนไลน์คือเราต้องได้เงินจากลูกค้าก่อนแล้วค่อยส่งของ บางเจ้าก็มีอาจจะมีการโกงบ้างนะครับแต่ต้องบอกมีน้อยมากฉะนั้นวิธีการคือทำไงให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจมากสุดเมื่อเกิดความพึงพอใจแล้วเนี่ยโอกาสที่ลูกค้าจะกลับมาซื้อซ้ำเนี่ยมีสูงมากๆเลยครับตอนนี้สินค้าที่ขายดีสุดปัจจุบันคือสินค้าเป็นพวกแฟชั่นนะครับเครื่องสำอาง gadget นะครับโทรศัพท์มือถืออะไรต่างๆนี่ขายดีมากแต่เทรนด์ในอนาคตผมมองว่าสินค้าประเภทอาหารน่าจะขายดี สินค้าที่เป็นสินค้าที่บางทีหายากนะครับหรือสินค้าบางอย่างที่มีราคาถูกกว่าท้องตลาดทั่วไปก็จะขายดีมากกว่าจากเดิมผมเปิดร้านขายของร้านค้าปกติผมอาจจะขายสินค้าชิ้นหนึ่งหนึ่งร้อยบาท แต่ผมมาขายออนไลน์ผมจะขายได้ห้าสิบบาทด้วยซ้ำไปในขณะที่ต้นทุนผมต่ำกว่าผมสามารถได้กำไรเท่ากับคนที่เปิดหน้าร้านค้าจริงๆ แต่ที่ผมไม่ต้องจ่ายคือไม่ต้องจ่ายค่าเช่าร้านค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรต่างๆพอต้นทุนมันต่างกันมันทำให้ผมสามารถบริหารต้นทุนได้ต่ำกว่า ทำให้ผมสามารถขายสินค้าได้ในราคาที่ต่ำกว่า ชาวบ้านครับผม
อย่างไรก็ตามค้าขายออนไลน์ก็ยังคงเป็นตลาดที่น่าจะเติบโตต่อไป มีแต่จะก้าวล้ำนำสมัยกันมากขึ้น เทรนด์การเติบโตก็สูงขึ้นมหาศาล แต่ยิ่งช่องทางการขายเปิดกว้างมากขึ้นเท่าไหร่ ระบบการจัดการที่เป็นมาตรฐานก็จะเป็นสิ่งที่ผู้บริโภคนั้นให้น้ำหนักคะแนนมากที่สุด เพราะไม่ว่าจะขายออนไลน์ ขายเป็นเว็บไซต์ฝากขาย สักกี่สิบโฉมหน้าเว็บ ความมีบรรทัดฐาน มาตรฐานการตลาดที่เข้าถึงและเชื่อมโยงได้ ตลอดจนจรรยาบรรณเท่านั้นที่จะพิสูจน์ได้ว่า ใครคือผู้เล่นที่มีบทบาทสำคัญของอาณาจักรเว็บฝากขาย ซึ่งแน่นอนว่าผู้บริโภคจะเป็นผู้ที่ตัดสินใจได้ดีที่สุด
หลายคนบอกนะคะว่าเรื่องราวของเว็บฝากขายถือเป็นผู้ช่วยอย่างดีในการที่เรานั้นจะเข้าไปถึงกลุ่มลูกค้าแล้วก็ขายสินค้าได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นยังไงก็ดีค่ะแต่ว่าถ้าหากจะเป็นสมาชิกหรือว่าคนที่อยากจะไปฝากขายผ่านทางโบรกเกอร์หรือทางเว็บไซต์เหล่านี้ก็ต้องติดตามหาข้อมูลดีๆเพราะนั่นก็หมายถึงสิทธิประโยชน์ของท่านที่จะได้ของขายได้อย่างคุ้มค่าคุ้มราคามากที่สุดนั่นเองค่ะ